สวัสดีค่ะบีจาก BeeBlahBlah ค่ะ วันนี้นะคะบีไม่ได้มาคุยกันเรื่องท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเรื่องกีฬา แต่เป็นการชวนคุยถึงเรื่องราวของ สุขภาพนะคะ สุขอนามัยค่ะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผู้ชายคนไหนผ่านมานะคะ ก็สามารถ ยังฟังได้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปแนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ ผ้าอนามัยซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงนะคะ แทบจะทุกคนเลยล่ะค่ะ ต้องใช้นะคะ ซึ่งนี่วันนี้บีมี ผ้าอนามัยนะคะ ที่ชื่อว่า HappyFlows ค่ะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ จริงๆจะถามว่าได้สปอนเซอร์มารีวิวไหม ต้องบอกว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าบีจ่ายเงินซื้อเองนะคะ แถมซื้อตั้งหลายชุดด้วยนะคะ เพื่อนำไปแจกคนอื่นค่ะ แต่ต้องบอกว่าบีเนี่ยได้รู้จักนะคะ กับเพื่อนเนาะ ซึ่งเป็นคนแบบว่าเหมือนเป็นหุ้นส่วนแหละก่อตั้งผ้าอนามัยยี่ห้อ HappyFlows เนี่ยนะคะ แล้วบีก็รู้สึกว่าอยากจะแบบเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็อยากจะรีวิว แล้วก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆ เนื่องจากบีรู้สึกว่าผ้าอนามัยนี้มีคุณภาพที่ดี แล้วก็มีเรื่องที่บีใช้และได้ผลจริงๆค่ะ สำหรับผ้าอนามัย แบรนด์ HappyFlows เนี่ยนะคะ เท่าที่ทราบก็คือเพิ่งเปิดตัวมาปีนี้แหละ แต่ว่ากว่าเขาจะนำเข้านะคะ แล้วก็ทำเรื่องนะ ขอแบบใบอนุญาตอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันค่ะ โดยเขามีคอนเซปต์ค่ะว่าเป็นผ้าอนามัยเพื่อผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะ สำหรับบีแล้วเนี่ยบีมองว่ามันเหมาะกับคนที่แพ้ง่ายนะคะ หลายๆคนนี่อาจจะแพ้ผ้าอนามัย คือจะมีแบรนด์ที่ตัวเองเนี่ยใช้ไม่ได้เลย หรือบางแบรนด์นะคะ ก็จะมีรุ่นที่แบบว่าใช้ได้และใช้ไม่ได้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่เคยแพ้ผ้าอนามัยนะคะ อาจจะไม่เข้าใจค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับแบรนด์ HappyFlows นี่นะคะ บีคิดว่ามันเป็นผ้าอนามัยที่บางนะคะ บางมากๆ แล้วก็บางสบายค่ะมันช่วยเรื่องการกันกลิ่นได้ดีนะคะ และเขาก็มีเคลมด้วยว่าช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนด้วยค่ะ นี่นะคะ บีเอามาลองทาบให้ดูนะ ตอนนี้เขาก็ออกสินค้ามา2แบบ ก็เป็นรุ่นกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ 2 อันนี้นะคะ ต่างกันตรงสีเนาะ คือถ้าเป็นของกลางวันเนี่ยมันยาว 24.5 เซนติเมตร จะเป็นกล่องสี ตรงขีดเนี่ยมันจะเป็นสีออกส้มๆ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นกลางคืนนะคะ ก็ตรงขีดเนี่ยจะ เป็นสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ 28.5 เซนติเมตรค่ะ บีเอาความหนาเนี่ยมาลองเทียบกันดูแล้วนะคะ จริงๆดูจากในรูปก็ได้เนาะ แต่ว่าบีเอาความหนามาลองเทียบกันดูแล้ว บีพบว่าจริงๆความหนามันพอๆกันค่ะ แต่ความยาวเนี่ยไม่เท่ากัน และแต่ละกล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ซึ่งตามที่เขาเคลมไว้เนาะเขาเคลมไว้ใน Instagram นะคะหรือว่าตามช่องทางประชาสัมพันธ์ของเขาก็คือเขาบอกว่า HappyFlows นะคะเป็นผ้าอนามัยจากผู้หญิงถึงผู้หญิงทำจากสารสกัดจากสมุนไพรค่ะเป็น cotton 100% นะคะเขาว่าเป็น cotton USA 100% เป็นแบบผิวสัมผัสนุ่มค่ะช่วยให้ระบายอากาศได้ดีซึ่งข้อนี้บีก็ติ๊กผ่านนะคะเพราะว่าบีใช้เนี่ยถึงว่าวันที่บีแบบเหมือนรู้สึกเป็นวันมามากนะคะวันนั้นคือมีประจำเดือนเยอะก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่แฉะค่ะสามารถแบบซึมซับได้ดีแล้วบีก็ไม่คันไม่แพ้ด้วยนะคะบีซื้อให้พี่สาวบีได้ลองใช้ด้วยแล้วก็พบว่าเจ้เขาก็บอกบีว่ามันดีนะมันไม่รู้สึกคันหรือว่าอับแพ้ๆเลยนะคะอีกอย่างที่บีชอบก็คือมันบางด้วยค่ะเพื่อนๆมันแบบ มันก็เหมือนบีว่ามันเปรียบได้กับรุ่นค่อนข้างแบบรุ่นสลิมรุ่นบางแบบทั่วๆไปเหมือนยี่ห้อตามท้องตลาดนะคะ และเขาก็มีการเคลมค่ะว่า มีสารสกัดจากสมุนไพรอย่างเช่นชิงเฮานะคะหรือว่าแห้วหมูแล้วก็ตังกุยค่ะซึ่งสารสกัดพวกนี้นะคะจะช่วย สามารถกำจัดแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นได้ดีและซึ่งอันนี้บีก็ติ๊กถูกเพราะว่าตั้งแต่ใช้มานะคะบางวันนะคะเพื่อนๆผู้หญิงเนี่ยหลายๆคนอาจจะพบว่าวันไหนที่แบบว่ามีประจำเดือนมากหรือว่าแบบอะไรเงี้ยมันจะมีบางทีเราจะกังวลนะว่าผ้าอนามัยจะอับแล้วก็มีกลิ่นแต่ว่าอันนี้บีใช้นะคะบีใส่ ลองใช้ทั้งหมดประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละก็พบว่ามันสามารถ ป้องกันกลิ่นนะคะได้ดีเลยทีเดียวนะคะส่วนเรื่องการช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะก็คือเขาบอกว่าตังกุยนี่แหละที่ช่วย ทำให้แบบเหมือนบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนซึ่งตัวของบีเองเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นผลชัดมากนักในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็มี feedback จากเพื่อนบางคนมาเหมือนกันเขาบอกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าปวดท้องน้อยลงนะคะอันนี้ก็คือแต่ละเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมี condition ที่แตกต่างกันไปก็อยากจะให้ไปลองใช้กันดูค่ะอ๋ออีกเรื่องนึงค่ะที่บีคิดว่ามันต้องติ๊กถูกนะคะแล้วก็คิดว่า work สำหรับบีนั่นก็คือเขาบอกว่า มันซึมซับได้ดีและไม่ซึมเปื้อนด้านข้างค่ะต้องยอมรับนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันเนาะซึ่งบีใส่แล้วบีอาจจะออกไปทำแบบผจญภัยออกไปวิ่งออกไปอะไรเงี้ยรวมถึงตอนกลางคืนนะคะซึ่งกลางคืนเนี่ยเราก็รู้กันดีเนาะว่าแบบบางคนตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมาเยอะมากแล้วเวลาเรานอนใช่ไหมมันก็จะพลิกตัวไปพลิกตัวมาแต่อันนี้นะคะก็ถือว่าไม่ซึมเลอะด้านข้างอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะส่วนราคานะคะต้องบอกว่าราคาอาจจะไม่ได้ต่ำมากเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้นะคะเป็นผ้าอนามัยแบบว่าเป็นของคนไทยเนาะเป็นสาวไทยเป็นผ้าอนามัยเพื่อผู้หญิงถึงผู้หญิงนะคะถือว่าไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่แบบว่าทำเป็นแบบแมสหรือว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะสำหรับราคาค่ะเขาตั้งไว้ที่กลางวันนะคะมี8ชิ้นค่ะราคา69บาทบีแอบเคาะเลขมาให้แล้วนะคะว่าชิ้นละ8บาทกว่าๆค่ะส่วนกลางคืนนะคะ8ชิ้นตกที่89บาทนะคะชิ้นละ11บาทนิดๆค่ะ อันนี้บีไม่ทราบด้วยนะว่าเขาทำขายเป็นเซตด้วยเนาะตอนบีสั่งซื้อนะคะบี ไม่รู้ว่าเขาคิดราคาแบบไหนให้นะเพราะว่า เราก็ให้เขารวมมาเลยบีก็คิดว่าบีไม่ได้ไปนั่งคำนวณเลขอีกทีนึงแต่เขามีแบบเซตนะคะแบบเซตก็คือจะมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนทั้งหมดนะคะรวมกัน16ชิ้นค่ะจาก154บาทนะคะตอนนี้ทำโปรโมชั่นให้อยู่นะคะเหลือที่145บาทค่ะบีไปคำนวณดูแล้วนะคะสระตะอยู่ที่ชิ้นละ9บาทค่ะ ไปต่อค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะจริงๆเข้าไปดูรายละเอียดก่อนนะคะไป follow ก่อนก็ได้นะคะหรือว่าไปดูเนาะเพราะว่า แบรนด์นี้นะคะก็เป็นแบรนด์ของคนไทยเป็นผู้หญิงนะคะที่ตั้งใจอยากจะทำออกมานะคะเพื่อช่วยเหลือก็ไม่ใช่ผู้ช่วยเหลือดิเพื่ออยากจะนำเสนอนะคะสินค้าที่เป็นสินค้าประจำเดือนอะสำหรับ สินค้าแบบที่มันจำเป็นของผู้หญิงนะคะที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยแล้วก็สามารถแบบตอบโจทย์นะแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องที่แบบ เราต้องพบเจอนะคะก็ไปตามกันได้นะคะอันนี้บีแถมมาให้เนาะก็จะเป็น IG นะคะ Instagram ของเขานะคะ happyflows.th นะคะหรือว่าเป็น FB นะคะ Facebook ก็เป็นเพจเดียวกันนะคะ happyflows.th ค่ะแล้วเขาก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะยังไงก็ลองไปหา ดูกันได้นะคะหรือว่าอย่างน้อยๆนะคะถ้าเกิดว่าไหนๆผ่านเข้ามาแล้วเนาะก็ไปตามกดไลค์นะคะหรือไป follow นะลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะคะที่แบบว่า มีแบบว่าอยากจะลองใช้โดยเฉพาะคนที่มีอาการเรื่องแพ้ผ้าอนามัยนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่พร้อมนะคะที่อยากใส่ผ้าอนามัยทางเลือกแบบอื่นเช่นแบบเป็นถ้วยหรือแบบสอดนะคะพี่ก็เชื่อว่า HappyFlows เนี่ยนะคะคิดว่าตอบโจทย์ได้ดีเนาะแล้วก็สามารถแก้ปัญหาในเรื่องการแพ้ผ้าอนามัยได้ ดีไม่แพ้แบรนด์ mass หรือว่าแบรนด์ใหญ่ๆทั่วๆไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ BeeBlahBlah ไปแล้วค่ะ ไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ